สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้มีโอกาสคุยกับพ่อศักดิ์ครับ อีกรอบหนึ่งครับ ในรอบ2งวดนะครับ แกตามจนถือครับ ตามจนถือเลข บางคนอาจจะยังจำได้นะครับเนาะว่า แกเคยไปตามเลขกับผีบ้าครับ ที่ว่าเขียนเลขให้3ตัวตรงๆเลยครับ แกตามเนี่ย3ตัว แล้วมันไม่ออกครับ งวดที่ผ่านมางวดนั้นครับ16เนี่ยแกก็ถูกนะ แต่ว่าแกก็ ไปเน้น3ตัวเหมือนกัน งวดเมื่อกี้ครับล่าสุดเลยพ่อศักดิ์แกถูกเลข069ครับ ซึ่งผีบ้าเขียนเลขให้พ่อศักดิ์ก็คือ066พ่อศักดิ์แกก็ไปซื้อ069 <coughs> นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลข งวดนี้ครับล่าสุดครับพ่อศักดิ์เพิ่นสงสัยจะคิดเยอะคิดหลายละมั้ง เกี่ยวกับผีบ้า แกก็เลยมาฝันว่าผีบ้ามาเขียนเลขให้ เม็ดเดียวหางเดียวเลยครับในความฝัน หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว ขอเรื่องจริงก่อน หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วครับคือ960โอ้690พ่อศักดิ์ แกไม่ได้ไปตามหาไอ้ ผีคอมโบเต้นหรอกเนาะแกไม่ได้ไปตามหาเพราะว่าเลขมันเคลื่อน2งวดแต่ว่าแกตามจนออก หลังจากที่ว่าเลขออกเสร็จปุ๊บ คืนนั้นครับแกมาฝัน แกยอมรับครับว่าแกคิดเยอะ คิดมากเกี่ยวกับว่าเลขมันไม่เข้า แล้วสุดท้ายมันมาเข้าจนได้ครับ แต่แกก็ยังคิดมากอยู่ สุดท้ายครับความคิดของแกครับมันทำให้แกเอาทุกอย่างครับมาฝัน แล้วมาฝันว่า ผีบ้าคนนั้นครับตามมาหาแกครับอยู่ที่บ้าน แล้วมาทวงครับ ผีบ้า มาทวง ของกินกับพ่อศักดิ์ มาตะโกนเลยมาตะโกนเลย มาตะโกนแบบ คำไม่สุภาพเลยนะ คำบ่สุภาพประมาณว่า มึงคือบ่ไปหากูมึงคือบ่เอาของไปให้กูกินมึงคือแบบบ่ไปหากูแน่เนี่ยประมาณนั้นครับคือคำไม่สุภาพนะ แกก็เลยแบบคิดเยอะนะว่า เขาสิคิดคือเฮาบ่สินะสุดท้ายครับแกก็เอาความรู้สึกครับมาเก็บมาฝัน ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มาตะโกนหน้าบ้านมาตะโกนหน้าบ้านเลยว่า ถือเลขแล้วคือบ่ไปหากูแน่ เลขออกแล้วคือบ่ไปซื้ออันนั้นไปให้แน่สินะ แกได้ยินครับอยู่ในบ้าน ซึ่งผีบ้าตะโกนครับด่าอยู่ในบ้าน แล้วแกก็ลงมาครับแต่แกไม่ได้ออกจากบ้านนะ ไม่ได้ออกจากบ้าน ตอนที่ว่าพ่อศักดิ์อยู่บนบ้านผีบ้าด่าคักด่ายังคักเลยแหละด่าหลายอย่าง แต่ว่าบัดพ่อศักดิ์ครับยาลงมาหน้าบ้าน ผีบ้ากลับบ่ด่าบัดนี้ไม่ด่า บ่ด่าครับยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มเฉยๆเหมือนกับคนบ่มีหยังเหมือนกับเหตุการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิ้ม ยิ้ม บ่เว้าบ่จา แต่ตอนที่อยู่บนบ้านนั่นนะ ด่าจนบ่มีบอกสิอยู่ บัดตอนลงมาพ้อหน้า เฮ็ดเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นว่าซั่น แล้วจู่ๆครับ ผีบ้า ก็ยื่นกระดาษให้ แล้วก็ยิ้มแล้วก็ย่างไปครับบัดนี้ พ่อศักดิ์ครับแกเห็นตัวเลขในกระดาษคือ930 930ครับตัวเลขที่ว่าพ่อศักดิ์แกเห็น930กับระวัง630แน่นะครับ ตัวเดียวไม่เดียวคือ930ที่ว่าผีบ้ายื่นให้ แต่ในความฝันคือแกนอนอยู่บนบ้านน่ะคือเสียงด่านะเสียงแบบตะโกนว่าเลย มึงคือบ่ไปหากูแน่มึงคือบ่ไปเอาเงินไปกูแน่เอาขนมกูแน่คือพูดแบบคำไม่สุภาพอ่ะเยอะมาก แต่ตอนที่ลงมาต่อหน้าประชันหน้ากันเลยอ่ะ ยิ้ม แบบ บ่มีหยังเลยและจู่ๆก็จกกระดาษให้ แล้วก็ย่างปัดดากไปเลย พ่อศักดิ์แกบอกนี่คือความฝันของแกประมาณนั้นครับ แต่แกเนี่ย แกบอกว่า เอาเป็นว่างวดเนี่ยแกก็จะไปอยู่นะจะไปหาอยู่ถึงอาจจะไม่ได้ไปถามเลขแต่อาจพาเนี่ยอาจจะซื้อนมซื้อขนมไปให้สินะครับแกก็ตั้งใจเนาะแกอาจจะคิดเยอะเนาะเพราะว่าหลายงวด สองงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็ไม่ได้ไปหานะไม่ได้ไปหาครับเพราะว่าแกก็ตามเลขตัวเดิมครับตามจนออก เห็นบ่ครับผีบ้าบอกเลขตามจนออก069มันก็ออกจริงๆครับ แต่งวดนี้ครับ พ่อศักดิ์แกบอกว่าเดี๋ยว ย้อนเฮาบ่ไปหาบ่มาเข้าฝันมาหาเฮาเลยว่าซั่น เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปอยู่นะเดี๋ยวจะไปอยู่ได้ซื้อขนมไปให้หน้าถึงอาจจะไม่ได้ไปถามเลขก็อย่างน้อยก็ไปถามไทยเห็นบ่ครับแต่อย่างน้อยก็เคยไปสินะเดี๋ยวเขาอาจจะคิดฮอดมั้งเขาอาจจะคิดฮอดว่าเห็นเคยเฮาไปหาไปบ่อยๆแล้วก็ไม่เห็น เห็นบ่ครับไม่แน่ครับ คนเฮาเนี่ยอาจจะมีจิตใจเชื่อมกันก็ได้ ความรู้สึกมันเชื่อมกันมันทำให้ฝันถึงกัน นะคนที่ว่าเคยไปหาสินะไปหาสู่กันแล้วเวลาไม่ไปก็อาจจะหรือว่าเราอาจจะไม่สบายก็ได้หรือว่าเราอาจจะเป็นหยังก็ได้พ่อศักดิ์ถึงมาฝันเห็น นี่คืออาจจะเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ว่ามันน่าสนใจนะครับ ไม่ใช่ว่า <coughs> จู่ๆมาฝันเห็นเนี่ยบางครั้ง มันก็ต้องมีหยังเหตุ มันก็ต้องมีเหตุการณ์สักอย่างแหละ เกิดขึ้นทำให้เราฝันเห็น ผมหลักๆผมคิดกับพ่อศักดิ์ว่าที่ว่าเพิ่นมาหาในความฝันเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งเนี่ย แกอาจจะไม่สบายก็ได้ หรือว่าแกอาจจะเป็นหยังก็ได้หรือว่าอาจจะไม่มีคนที่ว่า ซื้อยงซื้อยาซื้อกับข้าวให้เรากินก็ได้ นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักๆแม่นบ่ครับถ้าหากว่าหลายคนครับฟังถึงตัวนี้อยู่ คิดคือผมบ่บางเทื่อครับเฮาอาจจะบ่ได้ไปหาแม่พ่อหาปู่ย่าตายายเราแต่เฮาเนี่ยบางครั้งจู่ๆก็ฝันเห็น พอฝันเห็นแล้วโทรหาแกก็ไม่สบายจริงๆ แบบนี้ครับเหมือนกันกับแบบนี้ครับนี่เหมือนกันกับแบบนี้ก็ได้ ครับลองมึงครับ พ่อศักดิ์แกบอกว่าเดี๋ยว จะไปหาอยู่ เพราะว่าเลขมันเพิ่งออก ก็เลยเก็บมาฝัน เดี๋ยวหลังจากนั้น แกจะไปหา ถ้าหากว่าไปหาแล้ว ถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติม แกจะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ถ้าไม่มีตัวเลข แกก็จะอาจจะไม่เล่า หลักๆ แกคิดว่าแกจะไม่ถามเรื่องตัวเลข เพราะว่าอย่างน้อยครับ ตัวเลขเนี่ยคือมันได้แล้วในความฝัน เห็นไหมครับ อันนี้คือเรื่องจริง ผมบอกไปมาผมกับฮูซูว่าบางครั้งมันก็แปลกนะ เหมือนกับผมครับ ผมเป็นห่วงผู้ใดบางทีผมก็คิดหลายคิดหลายแต่พอคิดเสร็จปุ๊บ เห็นคนนั้นมีความสุข โทรหาบางครั้งเขาก็ไม่สบายก็มี อันนี้ฝันเห็นเนี่ย มาตะโกนด่าตะโกนด่าแล้วจู่ๆลงมาแล้วก็มายิ้มแล้วก็ยื่นเลขให้ มันบ่ธรรมดาเลยครับเห็นบ่ครับ เรื่องนี้คือต้องให้พ่อศักดิ์ครับเราไปหา เดี๋ยวผมจะตามอยู่รอบนึง ผมจะตามอยู่ว่าเราเป็นอย่างบ่ชนะบางทีผมก็อยากรู้เหมือนกันเด้บ่แม่นว่าอย่างไรคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมแกถึงฝันทำไมแกถึงฝันนะผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ ไม่ใช่แค่พ่อศักดิ์ผมว่าหลายๆคนน่ะ อาจจะมีแบบนี้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก็ลองมึงครับเพื่ออาจจะเห็นว่าเราบ่สบาย อาจจะซื้อยงซื้อยาไปให้เราก็ได้นะครับเนาะอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราไปหวังแค่ตัวเลข อาจจะเป็นแบบมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน อาจจะไปซอยเหลือกันในอย่างที่ลำบาก แกอาจจะไม่มีใครก็ได้ครับเนาะอาจจะไม่มีใครเบิ่งก็ได้เครือญาติถิ่มทุ่มมาก็ได้ อาจจะมีแค่พ่อศักดิ์ครับซื้อขนมไปให้เนาะเดี๋ยวรอลุ้นครับงวดนี้อาจเลขตัวนี้อาจจะไม่โชคก็ได้บอกไปมากก็อาทิตย์เสาร์อะไรปะนี้ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ขอให้ทุกท่านครับ ลองจดแล้วก็ลองเปรียบเทียบตัวเลขไปครับ ขอบคุณพ่อศักดิ์ขอบคุณทุกคนครับ ซื้อลอตเตอรี่ไปครับ อาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆก็ได้